ครับผม ดูเขาตอกบั้งไฟนะ ตำรา วันนี้ผมมาสถานที่หนึ่งนะผม เดี๋ยวจะให้ดูนะผม วิธีการ ครับผม มาดูกระบวนการวิธีการทำบั้งไฟนะผม บั้งไฟดอกไม้ที่เขาจุดตอนกลางคืนกัน แล้วก็จะได้เห็นนะผม ผมก็เคยพาไปชมเขาจุดบั้งไฟที่เมืองยองนะ บั้งไฟหาง บั้งไฟขึ้นท้องฟ้า ตอนนี้จะบั้งไฟดอกตอนกลางคืน ตอนนี้เขากำลังทำบ้องกันอยู่ ดูกระบวนการวิธีการการทำบั้งไฟของเขานะผม ตอนนี้เขากำลังทำบอกอยู่ จุดบั้งไฟนี่เขาจุดตอนกลางคืนนะ ดูบั้งไฟดอกแบบโบราณโบราณ เดี๋ยวโฆษณาให้
วิธีทำความสะอาดข้างในครับ
โอเค โอเค นี่เนาะ มั่นใจที่หนึ่งเนาะ
ครับ
ที่หนึ่งมั่นใจแล้วเนาะ
มั่นใจครับ
สละ
100 เสียงยังมี แต่เนี่ย คงที่ใหญ่แน่ เอา เนี่ย ตั้งมาเยี่ยมมา เฮ็ดก็เฮ็ดเดียวนะ
ผมที่เห็นนี่เป็นดินประสิวนะ ดินประสิวและดินไฟที่เขาจะมาทำบั้งไฟนะผม เขาบรรจุกระสอบมานึกตอนแรกนึกว่าเป็นปุ๋ยนะ ไม่ใช่นะ ตำราบั้งไฟดู อ๋อ เป็นผงกับเดียวนี่เนาะ ผม นี่ดินประสิวนะ ที่เขาจะทำบั้งไฟนะผม
ก็ไม่รู้จังออกก็นะ
ตัวนี้เป็นดินประสิวนะผม ดินประสิวที่เขาจะทำบั้งไฟนะ ตอนนี้สล่าหรือว่านายช่างนี่กำลังจะตกลงนะ จะเอาสูตรแบบไหนนะผม ตำราบั้งไฟนะของเมืองยาง ดินประสิวนะผม ดูเขาผสมสูตรบั้งไฟนะผม ตำรา งานนี้ไม่ต้องชั่งละ ไม่ต้องชั่งตวงละ ตาเห็นนะวะ ที่ตรงนี้นะ เขาเผาถ่านนะผม ถ่านที่เขาจะทำบั้งไฟนะผม มันควันๆ แล้ว ตอนนี้เขายังไม่ทำเลย ทำจะได้เห็นนะผม การทำบั้งไฟของทางชาวไตนะ ไหนดู ตำราบั้งไฟเมืองยางนะ คั่วข้าวอยู่ ผม ตรงนี้ชนวนนะ เผานะ ที่เขาจะใช้ทำบั้งไฟนะผม บั้งไฟดอกที่จุดตอนกลางคืนนะ ตำราแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะผม ผมเคยนะ จะพามาดูกันตำราจุดบั้งไฟดอกตอนกลางคืนของทางกลุ่มชาวไตเมืองยางนะผม อันนี้เขาตากแดดอยู่ มาละ ครับผม ม่วนนันสำหรับแบบว่าเจ้าไตนะผม ตามหาบั้งไฟนะ ตามเมืองยาง ดูนะครับผม เขาจะใส่ ข้าวเปลือกเป็นเมล็ดเมล็ดนะ อันนี้เขาผสมสูตรเรียบร้อยนะ เขารอตอกบั้งไฟจะได้เห็นนะผม บั้งไฟออกแนวโบราณโบราณ บั้งไฟดอก บั้งไฟทางเมืองยางนะ ตามหาเขา อันนี้เขาผสมเรียบร้อยแล้วเขาตากแดดนะ ตากแดดนิดหนึ่งแล้วเขาจะตอก เดี๋ยวเราดู
มัน
ตอนนี้ดูเขาคั่ว
โอ้ ตังปู๊นฝนตก
เรียกว่าข้าวถ่านที่เขาจะใช้กับบั้งไฟนะ ดู ตำราเขาเผาถ่าน ครับผม มาดูนะ เจ้าตำหาบั้งไฟกำลังตอกนะผม หลายศาลาหลายคูละ อันนี้กี่จ้อยกี่ขัน อันนี้ได้จ้างก็กี่จ้อยกี่ขันบ้างคะ
จ้างครับ
แบบมั่วๆ เลยครับ อ๋อ เล่นเป็นจ้อยเป็นขันเนาะ อ๋อ
ครับ
อ๋อ โอเค โอเค
แบบมั่วครับ
มั่วเนาะ เอา มันก็บอกว่าครับผม บั้งไฟเมืองยาง เดี๋ยวมีสลา มีหลายศาลาอยู่ เขาได้จุดค่ำคืนนี้นะ ครับผม นี่ก็อีกเจ้านะครับผม ที่กำลังตอกนะ เขาทำหลายบั้ง เขาจะจุดงานเขาในคืนนี้ผม นี่ก็ใช้ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย ใส่ตาแล้วครับ
ครับ
ติดตาเนาะ ครับผม หลายศาลาหลายคู คืนนี้รู้กันนะ ใครจะขึ้นดีบ่ขึ้นดี โอ้โห บั้งไฟเมืองยาง นี่สูตรตำราเขานะผม สูตรตำรามีเทียนด้วย แล้วก็มีแถบเปลือกไม้นะ มีข้าวเปลือกเป็นเมล็ดเมล็ดนะ สูตรตำราบั้งไฟ คืนนี้เจอกัน นี่ดินประสิวที่เขาผสมนะผม ส่วนที่เขาผสมแล้วเอาไปตอก เอาไปใส่บั้งไม้ไผ่แล้วก็ไปตอกนะผม ของใครของมันนะ ตัวนี้ดู อันนี้กำลังทำบ้องอยู่ อันนี้กำลังเฮ็ดอ่ะ กำลังเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็ใช่อ่ะ นี่ก็ใช่เหรอ อ้าว เหมือนบอก เล็ก บอกเล็กบอกใหญ่มีนะ โอ้ อันนี้เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยเนาะ ระวังหายนะ ครับผม ก็ตำราบั้งไฟนี่เดี๋ยวจะเห็น ถ้ามีงานที่วัดเขานะ ดู บั้งไฟตัวนี้นะ เป็นบั้งไฟใหญ่ เขาจะทำแบบบั้งไฟโบราณของเขานะผม ครับผม ตอนนี้นะ บั้งไฟตัวนี้เขายาวนี่ เขาจะทำบั้งไฟโบราณนะ บั้งไฟโบราณเขาใช้หามแห่นะ คล้ายๆ บั้งไฟดั้งเดิมแบบโบราณนะ จะได้เห็น เพราะว่าตอนนี้เขากำลังตอกอยู่นะผม เขาจะจุดค่ำคืนนี้นะ อันนี้ยังไม่ได้ตอก กำลังจะตอกอ่ะ อย่ามาเฮ็ดล่าเลยเปิ้นนะ ผมก็ดูนะ บั้งไฟหลากหลายนะผม วันนี้ค่ำคืนนี้นะ หลายศาลาหลายคู ครับผม มาดูบั้งไฟเขานะ ตอนนี้เขากำลังจุดตอนกลางคืนนะผม บั้งไฟเมืองยางนะ เดี๋ยวจะเห็นเขาจุด นี่เขาไม่ฝังนะผม ครับ บั้งไฟนะ ผมบอกแรกนะ จุดไปเรียบร้อย ไปดูต่อ เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งบั้งนะผม เรียบร้อยไปหนึ่งบั้ง แต่กระจุยนะ ผมดู วิธีมาทำมา บั้งไฟผม อ้าว ออกข้าง ออกข้าง บั้งไฟนะ ตำราหลายตำรานะ อันนี้น่าจะเป็นออกข้างนะ บั้งไฟเมืองยาง เดี๋ยวดูต่อ บั้งไฟเขาจุดหนึ่ง เดี๋ยวบั้งไกลนะ จุดไกลนะผม มาแรง อ้าว มันให้ควันนะ ไปอีกหนึ่งบ้องนะ ไม่รู้เป็นไร น่าจะไม่ขึ้นนะผม บ้องนี้ มาแล้วผม ฟ้อนเจิงฟ้อนลาย บั้งไฟจุดตรงโน้นนะ ครับผม ลีลาเจิงลายสายเมืองยางนะผม ปล่อยมาทางเมืองยางมาชม บั้งไฟหนึ่งบั้งฮะ ปอยแบบพื้นบ้านครับ เมืองยางผม ไฟก็จุดครับผม อันนั้นโดน บั้งไฟนะ ไปต่อ ม่วนงานแบบทางเมืองยางครับผม มาดูการฟ้อนรำนะ ฟ้อนกลางคืนกันผม ไฟมันจะมืดนิดนึงนะ ฟ้อนแบบทางเมืองยางครับผม